จิกจักปูนปูนจิกจักจิกจัก จิกจักจิกจักปูนปูนจิก หาเมื่อเก็บแมวเก็บแมวเอาพลังวัดมิวไว้
โอเค หนูร้องเพลงกล่อมแม่หน่อยเร็ว
จิกจักจิกจักปูนปูน จิกจักจิกจักปูนปูน เจียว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 จี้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  อยากเที่ยวกำลังกินข้าวอยู่ กินเมนก็ยังกินอยู่กินเราดู ปะแม่ ก็อิ่มแล้ว เช้ากินข้าว
อ่ะเป็นเพลงซุปเป็นเพลงอะไร
ยังเสร็จเล ย
เป็นเพลงยาเขียวกินข้าวซูเปอร์แมนอิ่มข้าวเหรอ เอาร้องเพลงเดี๋ยวแม่ฟังหน่อยกล่อมแม่ร้องเพลงกล่อมแม่หน่อย
บอก baby กิน กำลังสู้กับพี่ของอยู่ มี บอก baby แต่คงก็ตายแล้ว บอก baby ก็เจ๋งว่า บีบี มีชาน็อตด้วย ชานักเขียว จะเข้าอิ่มแล้ว ไม่เล่นน้ำต่อ น็อตก็ไปเล่นน้ำด้วยแต่บอกไปเห็นสระน้ำเด็กก็เล่น อยู่ก็เล่นน้ำอยู่ให้แม่เห็นน้ำเด็ก กูอยากดึงบ้างเลยเข้าไปน้ำ อิ่มเช้าอาบน้ำแล้ว อาน็อตก็ไม่เจียว เจียวเป็นหุ่นยนต์ อาน็อตหุ่นยนต์ บ๊อบบี้หุ่นยนต์ แม่หุ่นยนต์ เสียวสด เลยอาน็อตชัดเลย บ๊อบบี้ชัดเลย ไอ้หนุ่มแม่ชัดเลยตายเลยมีคนมา มี วับก็สั่นมา มี มาเจอ รักแรง รักแรง อุตตม น อยู่ไหน มาแล้วเป็นฝูงน้ำตายเขาไปเล่นน้ำเสร็จ ตายอุลตร้าแมนก็ กับ บ๊อบซัน แล้วเล่นน้ำกับซูเปอร์แมนอยู่ก็เลยชัดกับมัน ซูเปอร์แมนเป็นหุ่นยนต์ มันก็ใช้หุ่นยนต์ชัดเลย <coughs> ไอ้เพลงก็แบบนี้